คนไทยไม่ลืมตัววันนี้นะคะอิงอยากให้ท่านผู้ชมเห็นถึงความเสียสละของบรรพบุรุษของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ เหล่าทหารกล้า ซึ่งพลีชีพเพื่อชาติ ในคราวศึกสงครามเกล้าทัพ เมื่อสมัยต้นยุครัตนโกสินทร์ล้นเกล้ารัชกาลที่ 1 พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกค่ะ ช่วงคนไทยไม่ลืมตัว สนับสนุนโดย All New Fortuner New Legend of the Pride ณบริเวณอุทยานประวัติศาสตร์สงครามเกล้าทัพ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันสำคัญของจังหวัดกาญจนบุรี ในอดีตเมื่อปี 2328 ที่นี่เคยเป็นสมรภูมิการรบระหว่างกองทัพไทย ในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ล้นเกล้ารัชกาลที่ 1 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์กับกองทัพของพระเจ้าประดุง กษัตริย์แห่งพม่า ขณะนั้นฝ่ายไทยมีเพียง 4 กองทัพ ในการต้านทานการบุกรุก และตัดทางการลำเลียงเสบียงอาหาร รวมทั้งกระสุนปืนใหญ่ของฝ่ายทัพพม่า โดยสงครามในครั้งนี้กินเวลานานถึง 10 เดือนกว่าจะยุติลง ด้วยชัยชนะของฝ่ายทัพไทย ที่สามารถรักษาเอกราชของชาติเอาไว้ได้ ซึ่งเรียกสงครามครั้งนี้ว่า สงครามเก้าทัพ ทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือกอรมน เป็นหน่วยงานที่มุ่งมั่นในการเสริมสร้างประชาชนให้รู้รักสามัคคี พร้อมทั้งตระหนักถึงหน้าที่การปกป้องประเทศ ด้วยเหตุนี้ทางกอรมน ได้นำผู้บริหารทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ร่วมกิจกรรมสัมมนาเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงของชาติ โดยเรียนรู้ประวัติศาสตร์สงครามเกล้าทัพ ผ่านวีรกรรมของบรรพบุรุษคนสำคัญ นั่นคือกรมพระราชวังบวรมหาสุรสีหนาถพระอนุชา ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ล้นเกล้ารัชกาลที่ 1
สงครามเก้าทัพเนี่ยสถานที่ทุ่งลาดหญ้าเนี่ยถือว่าสำคัญ ที่สุดของกองทัพที่2นะครับเพราะว่าเป็นสถานที่การทำการรบขั้นแตกหักสถานที่ตรงนี้ซึ่งกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถเนี่ยพระองค์เล็งเห็นว่าถ้าเกิดปล่อยให้ข้าศึก ฝ่ายข้าศึกพม่า เคลื่อนทัพจากด่านเจดีย์3องค์ตรงเข้าพระนครได้นะครับกองทัพที่3และที่9ของพม่าก็เข้าทางด้านเหนือลงมา บรรจบกันที่กรุงเทพมหานครได้เนี่ย คาดว่าการเสียกรุงครั้งที่3จะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน
กรมพระราชวังบวรมหาสุรสีหนาถได้ยกกองทัพไปถึงเมืองกาญจนบุรี ตั้งรับทัพบริเวณทุ่งลาดหญ้า เชิงเขาบรรทัด สกัดกั้นไม่ให้ทัพพม่าเข้ามารวบรวมกำลังพลกันได้ นอกจากนี้ยังจัดกำลังไปตัดการลำเลียงเสบียงของกองทัพพม่า เพื่อให้กองทัพขาดเสบียงอาหาร อีกทั้งยังใช้อุบายถอยกำลังออกในเวลากลางคืน และเมื่อทัพพม่าขาดแคลนเสบียงอาหาร พร้อมทั้งยังคิดว่าทัพไทยมีกำลังมากกว่า จึงไม่กล้าบุกโจมตี ดังนั้นเมื่อสบโอกาสกรมพระราชวังบวรมหาสุรสีหนาถจึงทำการโจมตีกองทัพ 8-9 จนถอยร่นออกไป เมื่อพระเจ้าประดุงแห่งพม่าทรงเห็นว่าไม่สามารถบุกโจมตีต่อไปได้ จึงถอยทัพกลับพม่าในทันที ซึ่งตลอดพระชนชีพของพระองค์ทรงอุทิศตนเสด็จทำศึกสงคราม เพื่อกอบกู้เอกราช และป้องกันราชอาณาจักรไทยเอาไว้ได้สำเร็จทุกครั้ง